สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครูสอนครู รายการที่จะส่งต่อทักษะการจัดการเรียนรู้จากครูถึงครูแบบจัดเต็มค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณครูอรนุชก้อนคำ โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับท่านผอ.พิเชษฐ ศรีระวัตรในประเด็นเรื่องจิตศึกษาค่ะ เรามาติดตามกันต่อเลยค่ะ แล้วกระบวนการในเรื่องของจิตศึกษานะคะ มีบทบาทยังไงในการพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงจากจิตใจภายในของผู้เรียนนะคะ อย่างที่ผอ.บอกว่าปัญญาจะเกิดจากภายในของผู้เรียน
ก็จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมตัวกิจกรรมของจิตศึกษา
อืม
อย่างอันที่สองที่ผมพูดถึงไว้ก็คือกระบวนทัศน์ที่สองก็คือครูใช้จิตวิทยาเชิงบวกในวงจิตศึกษานะครับเราจะมีครูนะที่จะต้องเป็นฟาฟาในการนำวง
ค่ะ
โดยที่ครูเนี่ยจะต้องไม่ตัดสิน
ค่ะ
เขาเรียกไม่ปรามาสทุกอย่างนะครับจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดพฤติกรรมของครูไม่สั่งการไม่ดุไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครูจะต้องเปลี่ยนตัวเองเลยในส่วนของการใช้จิตวิทยาเชิงบวกครับแล้วก็ไม่มี
ค่ะ จะต้องมี mindset ในภาพบวกออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นการเหมือนเรามองว่าการแสดงบางอย่างครับต่อผู้เรียนเนี่ยผู้เรียนก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเรามีความต้องการยังไงผู้เรียนก็มีความต้องการเหมือนเรานั่นแหละฉะนั้นเราก็จะมีการคุยกันเสมอแล้วก็คิดให้เหมือนกันก็คือเราจะจัดกระทำอย่างไรกับมนุษย์ด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราคิดกันอย่างนั้นนะครับทีนี้ในส่วนของจิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ในวงส่วนในตัวกิจกรรมจิตศึกษาเนี่ยเป็นตัวกิจกรรมที่จะใช้สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะให้พี่ๆนักเรียนนะครับได้ฝึกการตัดสินใจเชิงจริยธรรม
ค่ะ อื
ตัดสินใจในสิ่งที่เขารับประสบการณ์ไปแล้วไปดึงประสบการณ์เก่ามาเปรียบเทียบในสิ่งที่เขาได้เจอเนี่ยมันจะมีกระบวนการในขั้นทำจิตศึกษาเนี่ยอยู่สามขั้นตอนนะก็คือในช่วงชงครับ
ม มา ค่ะ
เชื่อมแล้วก็ใช้สามขั้นตอนครับชงเชื่อมใช้ชงก็จะเป็นการสร้างสถานการณ์หรือนำสถานการณ์บางอย่างนะครับมาให้พี่ๆนักเรียนเนี่ยได้รับประสบการณ์
ชม อืม อืม
นะครับถ้าสามารถชงได้ถึงระดับความรู้สึกพี่ๆจะเข้าถึงความรู้สึกแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนบางอย่างนะครับเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองของพี่ๆได้เลยถ้าแตะในระดับความรู้สึกนะครับอย่างที่สองนะเชื่อมเราก็จะใช้สถานการณ์ที่เราเอามาใช้นะครับเอามาเชื่อมเชื่อมจะมีสองอย่างครับเชื่อมตนเองเชื่อมกับผู้อื่นเชื่อมตนเองเนี่ยแล้วก็คือดึงตัวเองนะครับเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้น
อืม ค่ะ เชื่อม ค่ะ อืม
อาจจะไปเป็นตัวละครในนั้นน่ะถ้า
ค่ะ
เป็นตัวละครในนั้นพี่ๆคิดว่าเขาจะคิดยังไงหรือรู้สึกยังไง
ค่ะ เป็นการกระตุ้นให้เด็กได้ใช้ความคิด
ใช่ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เด็กคิดณตอนนั้นแล้วก็เป็นความรู้สึกณตอนนั้นโดยที่คุณครูอาจจะเป็นฟาเพื่อเชื้อเชิญให้พี่ๆครับได้แสดงความคิดเห็นตรงนั้นโดยที่คุณครูไม่ได้ตัดสินว่าสิ่งที่เขาคิดอะผิดหรือถูกแต่เพียงว่าให้เขาได้แชร์ออกมาแล้วก็ชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาแชร์ออกมาในส่วนของการเตรียมสภาวะจิตก่อนที่จะจิตศึกษานะครับในส่วนของตัวจิตศึกษาเนี่ยเราก็จะมีดนตรีโทนโทนต่ำอ่าครับ
อืม น้ำตก อ๋อค่ะค่ะ
เปิดคลอไปด้วยนะครับเพื่อที่จะดึงคลื่นสมองให้เด็กต่ำลงแล้วก็ได้มีการคิดวิเคราะห์มากขึ้น
อื ม
เราจะทำกันสามช่วงเวลานะครับจิต
สามช่วงค่ะ
ครับผมในช่วงเช้าเนี่ยเป็นตัวสถานการณ์ที่เราสร้างขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ฝึกการตัดสินใจพอในช่วงพักกลางวันนะครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนจะขึ้นมาจิตศึกษาในช่วงที่สองก็คือที่นี่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
body scan คุณนุชเคยเห็นตอนนอนเด็กนอนเป็นวงกลมครับ
อ่า ค่ะน้อง
ลักษณะเดียวกันนะการ body scan นั้นนะครับเป็นให้เด็กครับกลับมารับรู้ตนเองแล้วก็เป็นการพักร่างกายพักจิตใจด้วย
ค่ะ
body scan นั้นนะครับก็จะเป็นการปรับคลื่นสมองให้พี่ๆครับได้กลับมารับรู้ตนเองนะครับรับรู้สภาวะตนเองตั้งแต่หัวนะครับจะหลดปลายเท้าเลยจากนั้นก็มีการสอดแทรกสิ่งที่อยากให้พี่ๆเป็น
คุณครูเป็นคนสอดแทรกเหรออืม
คุณครูครับคุณครูจะเป็นคนสอดแทรกจะมีบทในการพูดนะครับเพื่อที่จะโน้มน้าวให้พี่ๆนะครับกลับมารับรู้ตนเองในแต่ละส่วนของร่างกายจากนั้นก็อาจจะมีเรื่องเล่าบางอย่างที่เราจะเล่าจากนั้นก็จะมีวิธีการปลุกอีกนะครับปลุกเพื่อที่จะให้พี่หลุดจากตรงนั้นมาเราจะใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีครับ
อืม อ๋อเด็กทำบอดี้สแกนก็คือใช้เวลาสิบห้านาที
ครับผมเราเชื่อว่าแล้วก็มีผลวิจัยแล้วว่าสิ่งที่เราได้พูดตอนจิตใต้สำนึกเปิดอะครับเพราะว่าเด็กอะครับจะเริ่มกึ่งหลับกึ่งตื่นจะทำให้จิตใต้สำนึกอะครับมันเปิดพอเปิดเสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลบางอย่างที่จะเป็นในด้านบวกอะให้พี่ๆนะครับได้เป็นประสบการณ์เมื่อเราได้ยินแล้วครับเขาจะเข้าใจเวลาเราหยิบมาใช้อะครับมันเป็นความจำใช้งานเนาะพอหยิบมาใช้ครับมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จิตใต้สำนึกอะได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
memory ไว้
ก่อนที่ผอจะมีการนำนวัตกรรมจิตศึกษาไปใช้กับที่โรงเรียนนะคะผอต้องมีการปรับหรือว่าเปลี่ยนอะไรบ้างคะ
บางอย่างอะครับเราถูกตีกรอบมาเราเห็นต่อๆกันมาเนาะเรื่องการจัดการเรียนการสอนต่อผู้เรียนครับการใช้ความรุนแรงบ้างบางที
ค่ะ อืม
หยุดพฤติกรรมเด็กบางอย่างเราใช้ความรุนแรงในการหยุดเช่นตะโกนเสียงดังอย่างเงี้ยครับหรือตีอย่างเงี้ยครับเราใช้แบบนั้นมามันก็นานพอสมควรนะครับแต่ผลที่มันได้อะครับมันก็ยังเหมือนเดิมอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือยังไม่ได้ผลการใช้วิธีนั้น
และที่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วกว่าเราจะหลุดจากตรงนี้ได้อะครับกว่าจะเปลี่ยนตัวเราได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัวนวัตกรรมตัวเนี้ยครับหนึ่งอย่างที่เราจะลดก็คือครูใช้จิตวิทยาเชิงบวกใช่ไหมครับเราจะลดบางอย่างคือลดการแข่งขัน
ค่ะ อ๋อ
ลดการแข่งขันเพราะว่าการแข่งขันนะครับบางอย่างมันสร้างเมล็ดพันธุ์อย่างหนึ่งคือความอิจฉาริษยา
ค่ะ
ครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันคือการเปรียบเทียบ
อืมค่ะ
พอมีการเปรียบเทียบเนี่ยมันต้องมีคนดีกว่าและด้อยกว่าไอ้คนที่ด้อยกว่านี่แหละครับถ้าเขาสามารถจัดการอารมณ์ตนเองจัดการความรู้สึกตัวเองได้มันก็มีปัญหาแต่โดยส่วนมากอะครับเด็กอะครับเขาไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ถ้าเขาไม่ได้ถูกฝึกมาฉะนั้นนะครับการแข่งขันเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะลดลงแต่โรงเรียนเนี่ยครับเป็นโรงเรียนที่แข่งขัน เป็นโรงเรียนระดับต้นๆของกลุ่มระดับต้นๆของอำเภอในเรื่องของการแข่งขันทีเนี้ย
ในในด้านไหนคะผอแข่งขันในด้านวิชาการ
ทั้งวิชาการนะครับทั้งวิชาการทั้งกิจกรรมทุกอย่างครับ
อืมค่ะค่ะ
หลายอย่างเลยหลายอย่างเลยนะครับในส่วนของ
ค่ะ
โรงเรียนบ้านโพเอเนี่ยทีนี้ผมต้องมาเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยใหม่มันเลยส่งผลกระทบบางอย่างต่อความรู้สึกของทั้งคุณครูแล้วก็ทั้งผู้ปกครอง
อืม นักเรียนอ่าผู้ปกครอง
ปกครองใช่ครับผู้ปกครองบางท่านนะครับเขายังคิดอยู่นะครับว่าเรียนเก่งการเรียนเก่งได้ที่หนึ่งได้ระดับต้นๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้เด็กอ่ะได้มีอนาคตที่ดี
อืมใช่
นั่นคือสำหรับคน ที่มีพี่ๆนักเรียนที่พร้อมแต่สำหรับเด็กที่ยังไม่พร้อมล่ะมาจากครอบครัวที่คือแตกแยกอยู่แล้วแล้วก็เรียนรู้ยากอยู่แล้วไม่มีบริบทไว้ซึมซับอย่างเงี้ยกว่าเขาจะมาปรับได้ในโรงเรียนนะมันเลยกลายเป็นความแตกต่างหรือความเหลื่อมล้ำกันนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ยิ่งถ้าเราไปแข่งขันถามว่าเด็กเหล่านี้จะได้เท่าเทียมไหมไม่ได้ครับยิ่งเป็นเด็กหลังห้องไปใหญ่เลยผมก็ฝ่าฟันตรงเนี้ยครับมาพอสมควรดังนั้นครูครับต้องทำความเข้าใจในส่วนของการจัดกระทำของผู้เรียนเช่นเดียวกันกับผมแต่ทีเนี้ยคุณครูแต่ละท่านครับก็จะมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันในเรื่องการเรียนรู้แล้วก็จากการสร้างกิจกรรมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขายังเล็งเห็นอยู่ก็คือการพัฒนาผู้เรียนที่เหมือนกันเพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะเป็นเทคนิควิธีการของส่วนตัวเขาเองแต่วิถีของโรงเรียนจะต้องเป็นหลักส่วนกระบวนการบางอย่างที่เขาจะจัดกระทำกับผู้เรียนอันนั้นก็คือในส่วนของตัวเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการกลับมาทบทวนตนเองว่าเราหลุดวิถีหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นตัวกิจกรรมที่เราทำจิตวิทยาเชิงบวกที่เรายังใช้อยู่ไหมเราพูดกับเด็กยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราแสดงอากัปกิริยากับเด็กอย่างไรคือเราต้องกลับมาทบทวนนะครับด้วยวิธีการผ่าน พี แอล ซี นั่นแหละคือเราก็มาคุยกันนะครับคุยกันว่าเหมือนให้กำลังใจกันช่วยกัน
อืม
ว่าให้มองเห็นเป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับว่าเราจะกระทำกับมนุษย์นะเรา
ค่ะ
อยากได้แบบไหนอยากให้คนอื่นเขาแสดงกิริยายังไงกับเราอ่ะเราก็ต้องแสดงกิริยาอย่างนั้นกับเขาด้วย
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะสิ่งสำคัญเลยก็คือการเสริมแรงการให้กำลังใจครูเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะผอ
ใช่ครับ
แล้วการทำกิจกรรมจิตศึกษาของคุณครูแต่ละระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมนะคะคุณครูเขามีแบบบันทึกหรือว่าแบบสังเกตการณ์ในระหว่างการทำกิจกรรมไหมคะผอ
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเป็นเครื่องมือเก็บในส่วนของตรงนี้
ค่ะ
จะเป็นในส่วนของเทคนิควิธีการของแต่ละคนแต่สิ่งหนึ่งที่บอกกับคุณครูตลอดนะครับก็คือการสังเกตผู้เรียน
ค่ะ อืม
เพราะว่าคุณครูเวลาทำจิตศึกษาครับเขาจะสังเกตผู้เรียนในวงอยู่แล้วแล้วก็พฤติกรรมภายนอกหลังจากวงแล้วคุณครูเขาจะเหมือนติดตามผู้เรียนตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของแบบบันทึกเนี่ยเราจะใช้บันทึกในส่วนของ พี แอล ซี แล้วก็ครูบางท่านก็จะมีแบบบันทึกของเขาอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เห็นนะครับก็คือในส่วนของการบันทึกเนี่ยบางอย่างที่อยู่ในกิจกรรมเนี่ยเด็กจะบันทึกใส่สมุดจิตศึกษาของเขาอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะไปดูในสิ่งที่เด็กได้สะท้อนบางอย่างออกมาเนี่ยเราสามารถเข้ากลับไปดูได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ติดตามเรื่องราวของจิตศึกษากันต่อว่าจะสามารถสร้างเสริมพัฒนาการของครูและโรงเรียนได้อย่างไรบ้างทางเพจ I am KRU ค่ะ